กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่แตนด้วยนะคะ เรามาเตรียมปูอัดสำหรับทำไส้ไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเตรียมตีแป้งเนาะ ปูอัดก็จะเป็นปูอัดเบนโตะค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ เอามาลอกเอาพลาสติกออกนะคะ ชุดแรกเราจะเตรียมไว้ประมาณสิบแท่งก่อนนะ อันนี้เอาไว้สำหรับพันกับแป้งขนมปังนะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งอันนี้ใช้แค่ห้าแท่งก็พอค่ะ ลอกเอาพลาสติกออกนะคะ แล้วเราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ไม่เล็กมากนะ คือถ้าเล็กมากแล้วเดี๋ยวเราพอเวลาเราคลุก กับมายองเนสแล้วมันจะเละนะคะ อันนี้เราเตรียมไว้สำหรับแต่งหน้าตัวขนมปังค่ะ ค่ะ แล้วพี่แตนจะใช้ เอส อี มายองเนส นะคะ เอส อี อย่างดีค่ะ อันนี้เราจะมา คลุกกับตัวปูอัดค่ะ ใช้มายองเนสแค่หนึ่งช้อนก็พอนะคะ แค่นี้พอค่ะ แล้วเราก็คลุกเบาๆนะคะ แค่พอเข้ากันนิดหน่อยก็พอค่ะ ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมตีแป้งขนมปังกันต่อเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างครบแล้วเราก็เอาไปเข้าเครื่องตีแป้งได้เลยนะคะ ตีให้เข้ากันประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ แล้วเราก็จะเติมมาการีนหนึ่งร้อยกรัมลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราจะตีต่อจนแป้งเนียนเลยนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะ ค่ะ แล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็เอามาคลึงให้แป้งเนียนนิดนึงนะ เราจะตัดแบ่งแป้งก้อนละ ห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วเราก็มาคลึงแป้งให้เนียนค่ะ แล้วเราก็พักแป้งไว้สัก สิบ นาทีนะคะ ถึงจะเริ่มมาห่อนะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งที่ขึ้นได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มห่อตัวปูอัดได้เลยค่ะ ใช้ไม้คลึงรีดฟองอากาศออกนิดนึงค่ะ แล้วก็เอาปูอัดที่เราเตรียมไว้นะคะ มาพัน เอามาพันกับแป้งแบบนี้เลยนะคะ ดึงให้แน่นนิดนึงนะ อ่ะ แล้วก็เก็บปลายค่ะ แล้วเราก็จะตัดแบ่งสีให้ได้สี่ชิ้นนะคะ แล้วเราก็จะเอามาวางในถ้วยข้าวค่ะ อันนี้เป็นพิมพ์ถ้วยข้าวนะคะ วางให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมในถ้วยในพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ทำต่อจนเสร็จเลยค่ะ เมื่อเราห่อเสร็จแล้วก็จะเอามาวางเรียงกันลงบนถาดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ อันนี้แป้งขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะคะ ทดสอบนิดนึงโดยการเอามือกดลงไปค่ะ ถ้าแป้งเด้งดึงขึ้นมาแสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็เตรียมทานม หนึ่งรอบนะคะ ก่อนแต่งหน้านะ แล้วเราก็จะแต่งหน้าขนมปัง ด้วยปูอัดที่เราผสมมายองเนสไว้นะคะ แต่งหน้าด้วยมายองเนสอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เติมสีเขียวให้หน้าขนมมีสีสันหน่อยด้วยพาสเล่นะคะ เอาเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็จะได้ขนมออกมาเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะ ทาหน้าขนมด้วยนมข้นจืดนิดนึงค่ะ พักขนมให้เย็นสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยแคะออกจากพิมพ์นะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับขนมปังไส้ปูอัดมายองเนสค่ะ